สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า ห่อข้าวเย็นมากินในสวนนะคะ อือหือพริกทอด ไข่ต้ม แจ่วบอง เฮ้ย มาเพื่อนๆ <laughs> หาบรรยากาศกินข้าวในสวน อืมไม่ได้กินปลาร้าอยู่หนึ่งวันสองวัน อืม ทำไมถึงห่อมากินในสวน กินในบ้าน แฟนยายดูทีวีเนาะ แฟนยายดูทีวียายก็เลยต้อง จะถ่ายคลิปเนาะออกมากินข้างๆบ้านมันก็บรรยากาศไม่ดี มันไม่สวยแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ง่ายๆเองเนาะ เอาข้าวใส่อันนี้แล้วก็เอาอันนี้ ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็แจ่วบองเราเนาะ เอาอะไรมากมาย ได้ได้บรรยากาศด้วยพาเพื่อนๆ <laughs> ชมบรรยากาศ อืม อืม แค่นี้ก็อร่อยเวอร์แล้วคนอยู่เมืองนอกยายน่ะ ถ้าไม่ได้กลับเมืองไทยนะโอ้ยต้องประหยัดแล้วเนี่ย ประหยัดปลาร้า ประหยัดแจ่วบองไม่รู้ว่าเหลือเยอะแค่ไหนไม่รู้ มะเขือ อืมยังอ่อนอยู่เลย ต้นมันเหี่ยวเพื่อนๆ ต้นมันเหี่ยว ข้าวร้อนๆ นะหาก่อน หามะเขือมากินก่อน ลูกเล็กๆ กินไปทั้งยวงเลย <laughs> อร่อยอร่อยเพื่อนๆไม่เคยได้กิน ว่าปลูกได้กินแล้วนะ ปีนี้ฝนตก เอ้ย หนาว <coughs> หนาวมาแล้ว หนาวมาแล้วก็เลย ไม่รู้ว่าจะได้กินนานแค่ไหน ออกดอกเต็มแต่ว่า ลูกละ ลูกละคำลูกละคำตัดเข้าไป อืมอันนี้ตอแหล ตอแหลกินแล้วจะตอแหลป่ะเนี่ย อืม อุ้ยอร่อย โอ้ยกินยากเลยนะมะเขือลูกมันเล็ก อืม ผักอย่างอื่นมาไว้ก่อนเด้อ ไม่ได้ยินเสียงนกเลยเนาะเพื่อน แปลกเนาะ นกหายหมด มืดไวเด้อช่วงนี้เนาะ สองทุ่มก็มืดแล้ว อือหือ ไม่ได้มากินข้าวโชว์เด้อมาโชว์แอปเปิล โชว์แอปเปิล อืม ข้าวร้อนๆเพื่อนๆ ไม่ห่อมาเยอะตอนเนี้ยห่อมาเยอะเดี๋ยวกินเยอะ ห่อมาแค่พอกิน อืม อือหือ พริกทอด <coughs> ก็เริ่มหมดแล้วเพื่อนๆ หวังว่าฝนจะ <coughs> หวังว่ามันจะร้อนมาอีกนะ พริกยายจะได้ออกดอก ได้กินต่ออีก ถ้าหนาวอยู่อย่างนี้ไม่ได้กินแล้ว หมด อืม คนอื่นเขาปลูกได้กินลูกขนาดนี้ ยายครั้งแรก ในรอบ สิบสี่ ปีที่มาอยู่นี่ปลูกมะเขือได้กิน แต่ยายจะบอกว่า ยายไม่ค่อยชอบปลูกอะไรที่มันยุ่งยาก ดูแลยาก อะไรที่ปลูกง่ายๆ ยายเคยทดลองแล้วมะเขือ ไม่ได้กินเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย อืม ถั่วฝักยาวเหมือนกัน ไม่ได้กิน ยายก็เลยไม่ลองเนาะ พอดีปีนี้เนี่ย มี เอฟ ซี ส่งมาให้ยายเนาะ ยายก็เลยได้ปลูก เดี๋ยวดู คอยดูปีหน้า ปีหน้าถ้ายายไม่ได้กลับเมืองไทยเนาะ อืม โอ้ยลืมกินผักนี่ ได้ยินเสียงข้างบ้านพูด ดูก่อน แล้วข้างบ้านมาชะเง้อแอบมองดู อืม อืมตะวันยังอยู่ ตะวันยังอยู่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ <coughs> ถ้ามันยังไม่มืด เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอน ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ากี่โมง แต่สองทุ่มมืดแล้วนะ อืม ไม่กินผักแล้วเด้อจะกินข้าวให้มันหมด ทั้งน้ำปลาทั้งตะกร้าทั้งครกอยู่นี่นะ อยู่ในตะกร้า กินข้าวเยอะมากเลย อืมพอเอิ่ม อืม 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 ดูดิ คิดว่า จะตำ ผลไม้กินอีก ไม่ไหวแล้วพอเดี๋ยววันหลังค่อยตำพรุ่งนี้ค่อยตำ เอาไว้อย่างนี้ได้เลยนะพวกน้ำปลาพวกปลาร้าพวกอะไรยาย เพราะว่า อากาศมันไม่ร้อนมันก็เหมือนแช่ตู้เย็นเลย เอาไว้สักคืนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ แต่ยายไม่เอาไปไม่เอาไว้หรอกเดี๋ยวถือเข้าบ้าน เฮ้ยเอาไว้ในโรงรถ ตอนแรกว่าจะตำกินไม่ไหวอิ่ม ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆดูก่อนนะกี่กี่ทุ่มแล้วไม่งั้นเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดู โอ้ยอิ่ม บายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย